สายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาแล้วครับพี่น้อง กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาหาเห็ดนะครับ ที่หมานบ่หมานก็ให้มาลุ้นกันนะครับเนาะ หลังจากที่ว่าฝน กระตกมาหลายมื้อแล้วครับหลายมื้อซ้อนนะครับพี่น้อง ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วแหละพี่น้องครับ ที่หมานบ่หมานก็ ให้มาลุ้นกันนะครับเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องหาเห็ดนำกันครับ จังไหนก็เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากันไปเลยนะครับผมหาเห็ดนำกันครับ ไปเลย บรรยากาศจุป่าพี่น้อง ที่ประมาณนี้ครับผม อู้ยพี่น้อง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 นะครับนะครับ นี่ครับ ดอกแรกดอกแรก โอ้โหหมานแล้วพี่น้อง มันหมานแล้วพี่น้องครับ โอ้ เห็ดเฟืองขานกยุงพี่น้อง เห็ดเฟืองขานกยุงครับผม กำลังออกพี่น้องครับ ดอกงามๆครับ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตไอ้ ตัดโอ้ใบตองกรุงก็บ่มีเนาะ โอ้ผมเห็นใบตองกรุงแล้วพี่น้อง ขออนุญาตไปเอาใบตองกรุงแป๊บนึงครับ โอ้ เหยียบเหยียบพี่น้อง เพียอีกดอกนึงอะ ดอกนี้เริ่มเทาแล้วครับได้ว่าดอกมันกินได้อยู่ครับผม หักออกก่อน อ๋ออ๋อคาดว่าสิหมานแล้วพี่น้อง ขออนุญาตเอาใบตองกรุง ห่องพื้นก่อนเนาะครับเนาะ เอาสองดอกแล้ว ยังไม่ได้ตัดขาเดียว อ่ะมีผลงานเราพี่น้อง เอ้ยในดอกหนึ่งพี่น้อง ส่งคือแล้วส่งคือแล้วมัน ส่งคือแล้วพี่น้องครับ มันมานมันมานครับ เอาเราค่อยไปตัดขาทีเดียว เก็บใส่ถังอย่างเดียวนะครับเนาะโอ้พี่น้องพี่น้อง ดอกที่สี่พี่น้องครับ นี่ปลายนิ้วผมเลยครับ เอาเอามันมานแล้วครับผม นี่โอ้ พี่น้องเก็บมันเหยียบ เกือบเหยียบครับผม เพี่ยดอกน้อยอ่ะ โอ้แสดงไว้ใต้ใบไม้ก็สิมีนะครับนะ เอามัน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 ครับโอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ดีครับ เอา ค่อยๆหาเห็นทีละดอกสองดอกไปแล้ว เอา เห็ดผึ้งขานกยูงล้วนๆครับพี่น้อง โอ้หมดกัดผม ดอกงามๆครับผม เอา ที่เป็นหมูเป็นจ้ากับลูกกันเมื่อนี่แหละครับผม หาตัวครับโอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เห็ดเห็ดเริ่มออกแล้วพี่น้องครับ เห็ดเริ่มออกแล้วครับ ขออนุญาตให้ ไม่ไม่ครับผม โอ้ มีแต่ดอกสดๆงามๆพี่น้องโอ้หัวขาดเห็ดผม อ่า งามงามงามพี่น้อง ผลงานเขาครับ เอาเดี๋ยวหาซอยกันนะพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องครับ ป๊าดดอกไงพี่น้องดอกนี่ ดอกใหญ่ๆครับผม ดอกใหญ่ๆพี่น้องดอกใหญ่ๆ ป๊าดดอกนี่พี่น้อง เอานี่เด้ดอกหนึ่งอ่ะ นี่ครับ เอาดอกน้อยก็เอาดอกน้อยก็ครับ เอาจังใดก็มาหาเห็ดม้วนๆนำกันนะครับเด้อมันมานำกันครับ เห็ดเพิ่งขานกยูงพี่น้อง เบิ้ง อันนี้ เสียลามันพี่น้อง เบิ้งดอกเห็ด ดอกบักไงครับ ฮู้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  มันมานครับผม เอาเป็นหมูหรือเป็นจ้าครับผมมื่อนี้ มันมาแล้วมันมาแล้วมื่อนี้ นี่ครับ ไปผมพาไปหาทางเทิงคุณครับไป คุณละทางเทิงคุณละครับ อุ้ยพออีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้ว พออีกแล้วครับอยู่ใต้ใบไม้พี่น้องโอ้ย หลีดีเนาะ นี่ครับ โอ้ มัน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 มาเลย โอ้ถ้าบ่สังเกตอีหลีบ่เห็นเลยพี่น้องครับ สังเกตบ่ดีบ่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็ย่างขึ้นมา สีนวลๆจากน้อยพี่น้อง เอานี่พี่น้องพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ดอกเหลืองๆนะครับ โอ้เห็ดเริ่มออกแล้วพี่น้อง เบิ่งครับผม ขามันก็ ไม่งามปานใดดอกครับแต่ว่าดอกมันงามอยู่ ผลงานผลงาน คาดว่าสิเห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับอยู่ซื่อนี่ เอา คือสิหมานให้เมื่อไหร่พี่น้อง โอ้ ปาดพี่น้องครับ ห้าดอกพี่น้อง โอ้ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับนะ อ่ะมาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ครับ สองดอกพี่น้อง เห็ดผึ้งขานกยูงนะครับเนาะ ขออนุญาตตัดขาครับพี่น้องยังไงก็ได้ตั้ง ตั้งกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะ มึงดอกนี่ ดอกบอกไงครับผม โอ้ขางามไปเลย นี่พี่น้อง นี่ สามดอก สามดอกงามๆครับผม นี่ครับ โอ้เห็ดกำลังออกครับพี่น้อง แป๊บเดียว ครับผม ไปจังไหนก็ไปหาอยู่ทางใต้พุ่นละพี่น้อง หามองนำไอ้ เริ่มๆเนาะครับเนาะ มองไอ้บ่ต้อง สูงชันปานใดนะพี่น้อง มองสูงๆมันบ่ค่อยออกนะครับมันสิออกนำมองเริ่มๆพื้นราบๆจักหน่อยพี่น้องครับ มองน้ำ ทางน้ำไหลนี่ก็ ออกดีนะครับนะ เห็ดเพิงนะครับเนาะ ไหนก็ไปเบิ้งไปเบิ้งพี่น้องครับไปเลยครับผม อู้ขาดว่าสิเห็นอีกแล้วพี่น้อง คุณนะครับ เหลืองๆนะครับ ไปไปเบิ้งพี่น้องครับ เข้าไป อู้เห็นอีกแล้วพี่น้องฝั่งนี้ก็มี เอาเอาเอาขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตมันมันมาเนี่ย โอ้โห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  โอ้เหียอยู่ใต้โอ้ถ้าเหลียวบ่เห็นดีๆบ่ตั้งใจเบิ้งนี่บ่เห็นนี่นะครับ นี่ เห็นดอกนี่ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเห็นอีกดอกนึง นี่ครับ เอามันมันเดี๋ยวค่อยตัดขา ตั้งกล้องก่อนค่อยจะตัดขาครับผม นี่ครับ โอ้ทรงที่เท่าพี่น้อง เท่าแล้วโอ้ยเสียดาย เอาได้ดอกนึงอยู่ครับพี่น้อง ได้ดอกไงครับ นี่ดอกน้อยโอ้ดอกนี้ ดอกนี้ วายทิมพี่น้องครับ ผมเดียวเห็นอีกดอกนึงอยู่พุ่นอยู่ใต้พุ่น บ่รู้ว่าเท่าไปพี่น้องโอ้โห บ่แม่นดอกเดียวเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นดอกเดียวพี่น้องครับ พี่ ดอกน้อยดอกอ่อนมันนะ นี่เอา โอ้ยเหียอีกพี่น้อง พี่ นี่ผมเลี้ยวมาเห็นดอกนี่แหละดอก นี่แหละครับ แต่ว่าดอกได้อยู่แต่ว่าขาบ่ได้พี่น้อง นี่ เอา มากันเป็นขบวน ขาบ่เอาครับ โอ้เห็นอีกแล้วพี่น้องพูดนะพี่น้องครับอยู่ไกลๆพุ่นนะ เอาไปเบิ้งไปเบิ้งพี่น้อง เท่า เท่าหรือนุ่มนะครับ อ่อนหรือแก่ครับผม โอ้สองดอกพี่น้อง พี่ดอกหนึ่ง โอ้อยู่ข้างสมมงให้พี่น้อง อยู่เกิดอยู่ข้างต้นสมมงพี่น้องครับ มันหมาน มันเนี่ย เอาเดี๋ยวค่อยตัดขานะครับเนาะ โอ้มันหมานแล้วพี่น้องมันเนี่ย ดอกนี้ก็อ่อนครับ สมมงก็หลายพี่น้องครับ สมที่ว่าไอ้ โอ้พออีกแล้วเดี๋ยวใจเย็นเนอะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ นี่ ดอกอ่อนๆพี่น้อง โอ้โห นี่เด้อครับ สมมงครับผมแทนผักติ้วนะครับนะ นี่แหละ ใบลำต้นมันก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ ผู้ใดไปพ้ออยู่กลางป่ากะ นี่แหละเก็บยอดมันเนาะครับเนาะแต่ว่าอันนี้มันยังบ่แตกยอดพี่น้อง เก็บยอดอ่อนๆมันไปใส่แกงเห็ดนะครับเนาะสมดีครับ กับลาบกับก้อยนะครับ นี่แหละลักษณะใบนะครับนะ เป็นประมาณนี้ครับ กินได้นะครับนะบ่บ่เป็นอย่างนะครับ ใส่แกงเห็ดนะครับเนาะนี่ครับตั้งหลาย ต้นใหญ่มันก็มีนะครับแต่ว่านี่มันต้นน้อยมันนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเนาะ ผู้ใดยังไม่รู้กับเบิ้งไว้เด้อพี่น้องเนี่ยใบมันจะเป็นลักษณะนี้แหละเนี่ย สมแซ่บครับผม ไปจังไดก็ไปหาเห็ดครับกำลังมันพี่น้อง โอ้นี่พี่น้อง เอาอีกแล้วสองดอกครับผม นี่ครับ โอ้มีแต่เห็ดเพิงพี่น้อง เห็ดเพิงล้วนๆครับผม โอ้สามพี่น้อง อันนี้ขาบ่ได้ครับแต่ว่าดอกได้อยู่ สามสามนี่นี่นี่ดอกหนึ่ง อือโอ้มัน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 ครับ สี่พี่น้องห้าครับ เพีย ยังหายังพ่อครับผม โอ้ใต้ใบไม้ครับ อันนี้โอ้เห็ดเพิงอันนั้นตัวน่ะ โอ้ยวายหิน เห็ดเพิงหวานเห็ดเพิง เข่าพี่น้อง วายหิมไหม ได้ดอกเดียว เนี่ย เอาถือว่า ได้คือเก่าละ เอาเอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้มันมันแล้วมัน มันมันกันครับมันนี่ครับ สดพี่น้องเห็ดมันนะ ยอดสุดยอดครับผม มันมัน ใต้ใบไม้ผมก็อาจที่หาพ่อพ่อพ่อหมีพี่น้อง มันก็อาจที่ โอ้อีหลีพี่น้อง <laughs> โอ้ เกือบเป็นเหยียบ สดๆไม่ไหม เกือบเป็นเหยียบพี่น้อง เกี่ยมันก็ดอก ดอกกระดอกงามๆพ่อม โอ้ถ้ามันเหยียบมันเสียดายเลย ไปครับผม ละหาขึ้นไปข้างบนพุ่นละครับผม คาดว่าสิพ่ออีกแล้วพี่น้อง พ่ออีกแล้วครับ โอ้ดอกนี้ใหญ่อยู่ ดอกนี้ใหญ่อยู่พี่น้อง ใหญ่ดอกงามพร้อมนะครับขาก็งามพี่น้อง โอ้เกือบเต็ม ถังแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้อง นี่ นี่ครับนี่ครับ โอ้หมดกระไหลพี่น้อง หมดสมกระไหลเอา ดอกงาม พออีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้วครับ นี่ โอ้วายดอกนึงพี่น้อง สองดอกพี่น้อง ทั้งหมดสามดอก ดอกนี้วาย ดอกนี้ครับได้ครับ ดอกนี้ได้ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้องอีกดอกหนึ่งเอาวางไว้ก่อน นี่ เอา ดอกงามอยู่ แต่ว่าขา บ่ได้ ได้ดอกพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้ เต็มถังแล้วพี่น้องครับ โอ้โห เมื่อยย้อนอยู่ครับ มาเลย อ้าวอีกดอกนึงพุ่น อู้พุ่นพี่น้อง อยู่ใต้พุ่น อู้บ่สังเกตบ่เห็นเลยพี่น้องครับ อู้เดี๋ยวพี่น้องอีกดอกนึง เดี๋ยวเอาดอกนี้กันพี่น้อง อ๋อ หมาน นี่ครับ เอาดอกนี้พี่น้อง โอ้อยู่ใต้ใบไม้นี่สิหลายดอกอยู่ที่ผมว่า นี่ งามครับ เอาพูดนะพี่น้องอีกดอกหนึงพูดนะครับ นี่ครับปลายนิ้วผมนะ มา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 หาเห็ดนำกันพี่น้องครับ มันมานำกันครับ อือ ดอกงามแฮงพี่น้อง เอาพออีกแล้วพี่น้อง ดอกนี่ดอกใบใหญ่ไปไหนครับ อู้เห็ดมีแต่ดอกงามเลยมั้ยเนี่ย นี่อู้เสียลาพี่น้อง นี่ครับเบิ่งเสียลาของเห็ดนะครับ มันมันครับมันมัน อู้พออีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้วครับนี่ ขาก็เริ่มบ่งามแล้วแต่ว่าดอกงามพี่น้องดอกงามอยู่ครับผมยังได้อยู่ นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ นี่นี่ งามครับพี่น้อง เอา ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง บ่อยากพากพี่น้อง บ่อยากพากครับผม ป๊าดเดี๋ยวผมจะนับไปเบิ่งแล้วพี่น้องเด้อ ป๊าด นี่ครับ หนึ่งครับผม อาทิตย์สะท้อนแสงแดดนะครับนะหนึ่งสอง สามสี่ ห้าพี่น้อง ปุ่นพี่น้องอีก นี่ครับปลายนิ้วผมหกเจ็ดพี่น้อง ป๊าดมัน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  ดอกแรกพี่น้อง ขาบ่ค่อยงามปานใด ตัดออกหลายๆเลยนี่ครับ สอง ดอกงามพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งผลงานเฮาพี่น้อง นี่ครับ ผลงานเฮาพี่น้องผลงานเฮา โอ้คนอายุหลังกล้องก็มีพี่น้อง พี่น้องพี่น้องครับ ฟังคุณก็มีอีกครับ เดี๋ยวเด้อผมขอเอาก่อน นี่ครับ พูดอะไรพี่น้อง เบิ้งครับผม เบิ้ง เห็ดเพิ่งขานกยุงล้วนๆครับ โอ้หมานหมานพี่น้องมาเนี่ย หืมผลงานเขามาเนี่ยเดี๋ยวผมขอเอาอยู่ดอก สองสองดอกพี่น้อง ที่นี่ โอ้ว่ามันสองสามพี่น้อง <laughs> ว่ามันสามพี่เปีย ให้ย่างไปยังพ่อครับ หมานพี่น้องมาเนี่ย เห็ดกำลังออกครับคนก็บ่รู้จักพี่น้องมาเนี่ย ผมมาสำรวจป่าซื้อนะครับ ผมบ่คิดว่ามันสิออกหลายไปนี่หรอก ไกลแล้วไกลแล้วพี่น้อง <laughs> จังสี่ครับจังสี่เลยไปยังไงไปหาตัวพี่น้อง โอ้โหจากหมานบ่หมานพี่น้องครับ โอ้ยบาดเนี่ย จัง วังหันกับพ่อมูลใหญ่หนึ่งครับ ไกลแล้วไกลเต็มถังแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้อง หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบ อู้ดอกใหญ่อีกพี่น้องพูดนะครับ สิบเอ็ดพี่น้อง ปาด อู้หมานอีดีพี่น้องเมื่อนะครับสุดยอดสุดยอดครับผม เอาขออนุญาตตั้งกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ เอา มาเก็บช่วยกันพี่น้อง ดอกแรกพี่น้องครับ มัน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  โอ้ดอกนี่ขา ขาบ่งามพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตัดทิมนะครับเนาะ งาม ดอกที่สามพี่น้อง โอ้โหเบิ่ง กำลังออกเหนาพี่น้อง ดอกที่สี่ นี่ครับ หาพี่น้อง หก แปด ขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง เจ็ดแปด โอ้ เก้าสิบ โอ้ว่ามันสิบเอ็ดพี่น้องสิบสองดอก ขาขี้ได้นะครับ ฟังครับ โอ้ มันมัน สิบเอ็ดพี่น้อง ดอกนี้ดอกใหญ่พี่น้อง พูด ดอกใหญ่ครับผม โอ้ ได้พอแกงแล้วพี่น้อง จิตเต็มถังแล้ว <laughs> โอ้ ยังไงก็ได้กินง่ายแล้วล่ะครับผม ยังไงก็ได้กินง่ายแล้วครับ โอ้สำหรับมื้อนี้ผมก็สิขอ ถอยแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่ามันได้หลายแล้วครับ ได้เตรียมถังแล้วนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ยังไงกะ ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแหละครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะอยู่ได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับผมโอ้มันๆแล้วพี่น้อง